ปัจจุบัน โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก มีผู้ป่วยมาใช้บริการแต่ละวันจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ที่ต้องใช้เวลานานในการรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสภาพ ส่งผลให้โรงพยาบาลเกิดความแออัด ทางโรงพยาบาล โดยศูนย์ประสานงานเชื่อมโยงเครือข่าย จึงมีนโยบายลดความแออัดในโรงพยาบาล โดยการกระจายผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมอง ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ไปให้ยังหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้าน เพื่อทำการบำบัดและดูแลต่อไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะโครเป็นหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้านที่ทำหน้าที่รับผู้ป่วยโรคเรื้อรังจากโรงพยาบาลพุทธชินราชมาดูแลต่อ ปัจจุบันมีผู้ป่วยมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถให้บริการดูแลสุขภาพเชิงรุกแก่ผู้ป่วยเรื้อรังในชุมชนได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพในรูปของจิตอาสา
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะโคร่เนี่ยเป็นหน่วยบริการระดับปฐมภูมิของกระทรวงสาธารณสุข มีบทบาทที่สำคัญอยู่ 5 ด้าน ก็คือด้านการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา การฟื้นฟูสภาพผู้พิการ และการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะการฟื้นฟูสภาพผู้พิการเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ก็ถึงบริการสาธารณสุขนี่ได้ยากมาก ดังนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะโคร่เนี่ยจึงได้รับสมัครสมาชิกจิตอาสาเข้ามาดูแลผู้พิการผู้สูงอายุในชุมชน
ชมรมจิตอาสาบ้านสะโคร่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชนที่มีใจเมตตา พร้อมที่จะเสียสละเวลาส่วนตัวมาทำงานดูแลช่วยเหลือคนในชุมชนของตนเองที่เจ็บป่วยให้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ กิจกรรมงานของสมาชิกจิตอาสาจะมีตั้งแต่การเยี่ยมบ้าน เพื่อคัดกรองสุขภาพประชาชนในพื้นที่ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ช่วยเหลือทำกายภาพฟื้นฟูทางร่างกายเบื้องต้น ดูแลจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ จัดหาจัดทำอุปกรณ์ในการฟื้นฟูร่างกาย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีการฟื้นหายจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้น โดยมีทีมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะโค และโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษาและทำงานร่วมกัน
จับขาผมที คุณหมอครับจับแขนผมที แค่นี้ผมก็ภูมิใจ หมอสโคใจดีทุกคน
ลุงเป่งยอดสร้อย อายุ 78 ปี เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มจิตอาสาบ้านสะโค จนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้เป็นปกติ เช้าวันหนึ่ง เมื่อต้นปีนี้ ลุงเป่งมีอาการแขนและขาด้านขวา อ่อนแรง ลิ้นแข็ง พูดไม่ชัดลุกจากที่นอนไม่ขึ้น ลูกสาวมาพบ และรีบพาพ่อส่งโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ ต้องใช้เวลานานในการรักษาและฟื้นฟูสภาพ ซึ่งสร้างความเครียดและวิตกกังวลให้ครอบครัวลุงเป่งเป็นอย่างมาก
เมื่อก่อนพ่อเป็น เสาหลักของบ้านเป็นคนแข็งแรงพ่อไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย แล้วไม่คิดว่าพ่อจะต้องมานอน เป็นคนเป็นอัมพาตแบบนี้แล้วพ่อเป็นแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครได้แล้วรายได้ทั้งหมดของครอบครัวเราจะไปเอาตรงไหนถ้าเราไปทำงาน แล้วใครจะอยู่ดูแลพ่อแล้วถ้าพ่อไม่หายพ่อจะต้องนอน แบบนี้ไปตลอด แล้วทำไมเรื่องแบบนี้จะต้องมาเกิดกับครอบครัวเราด้วย หวังอย่างเดียวว่าอาจอยากให้เกิดปาฏิหาริย์กับครอบครัวของเราอยากให้พ่อหาย
วันหนึ่ง ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวลุงเป่ง เมื่อคุณตู่เพื่อนบ้านได้แวะมาเยี่ยม หลังทราบข่าวลุงเปล่ง ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้าน และเมื่อทราบถึงความทุกข์ของครอบครัวนี้ จึงนำปัญหาไปปรึกษาหมอ พยาบาล และจิตอาสาบ้านสะโคร่เพื่อหาทางช่วยเหลือ หลังจากนั้นทีมแพทย์ พยาบาล และจิตอาสาจึงได้ลงไปเยี่ยมเยียนลุงเปล่ง และครอบครัวอย่างต่อเนื่อง มาพูดคุยให้กำลังใจ สอนภรรยาและลูกสาวถึงวิธีทำกายภาพ ประคบสมุนไพร มาช่วยกันทำราวไม้ไผ่ให้ผู้ป่วยเดิน สอนผู้ป่วยให้หัดเดิน พาลุงเปล่งไปฟื้นฟูที่ศูนย์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะโคร่ จากความรักและการเอาใจใส่ ในการดูแลของภรรยา ลูกสาว และจิตอาสา จึงทำให้ลุงเปล่ง มีกำลังใจในการรักษา ลุงเป่งฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงแค่5 เดือน
รู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีทั้งจิตอาสาและหมอเทศบาลหลายๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่างครับทำให้ผมมีกำลังใจดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ขอขอบคุณคุณหมอทั้งคุณหมอทั้งจิตอาสา ส่วนมากได้ รองตู่ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง นำจิตอาสามาให้ความ อบอุ่นกับผม ผมก็ดีใจ ประกอบด้วยคุณหมอ ทั้งหมอโรงพยาบาลสุขภาพ บ้านสะโคและหมอโรงพยาบาลพุทธชินราชผมขอขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจผม
ครับภูมิใจครับที่ ทำงานจิตอาสานะครับที่ดูแลคนป่วยคนพิการโดยเฉพาะลุงเป่งนะครับซึ่งตอนแรกเรามาดูคิดว่านะครับลุงเป่งนี้ลำบากมากแล้วเรามาดูแลนะครับดูแลแล้วจนบัดนี้ลุงเป่งนั้นได้เดินหายเป็นปกติแล้วก็ภูมิใจมากที่ทุกคนจิตอาสานั้นเหมือนทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับสามารถให้ลุงเป่งเนี่ยเดินได้เป็นปกติแล้วไม่เป็นภาระของครอบครัวแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งครับให้จิตอาสาของเรานั้นจะได้ไปดูแลคนอื่นที่ยังมีอีกเยอะนะครับในตำบลของเรา
จิตอาสาที่นี่นะคะมีความเข้มแข็งมากค่ะเราได้ถ่ายทอดความรู้และก็มีการฝึกในที่นี้ไม่ใช่ฝึกแค่ในห้องเรียนแค่นั้นนะคะเรามาฝึกกันที่ศูนย์ฟื้นฟูฝึกกับผู้ป่วยจริงแล้วที่สำคัญจิตอาสาที่นี่ยังสามารถลงเยี่ยมบ้านคนไข้แทนนักกายภาพได้ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการที่ทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เราเห็นว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสะโคนะครับก็มีศักยภาพนะครับในการดูแลนะครับจึงได้ให้ส่วนสวัสดิการนะครับได้จัดรถรับส่ง นะครับโดยไปรับส่งผู้สูงอายุนะครับจากบ้าน นะครับและนำมาทำกายภาพบำบัดนะครับที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสะโค
การสร้างความเชื่อมโยงของการดูแลรักษาพยาบาลระหว่างโรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และชุมชน เป็นการสร้างความสมดุลในการดูแลสุขภาพของประชาชนที่ยั่งยืน
การทำงานด้านนี้ต้องคำนึงถึงหลายสิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ คนทำงานต้องศรัทธา ศรัทธาว่ามนุษย์ ที่เป็นเพื่อนร่วมโลกเราที่อยู่ด้วยกันกับเราเนี่ย มีพลังที่จะให้ มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ ที่สามารถจะเปิดออกมาลองนึกภาพเหมือน มีสายน้ำอยู่ในหัวใจของมนุษย์แต่ละคนนะครับ ถ้า สายน้ำนี้ได้ถูกเปิดออกมา หลั่งไหลมารวมตัวกัน เป็นสายน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ สายน้ำใจนี้ก็จะไหลไปช่วยเหลือเจือจาน ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ในกระบวนการที่ทำกันมานี้เนี่ย เราดูแลกลุ่มบุคคล2กลุ่มที่สำคัญ คือกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้ที่เป็นผู้พิการทุพพลภาพ สายน้ำใจนี้หลั่งไหลไปที่ไหน ก็จะประกอบด้วยความเมตตาของคนในชุมชน คนที่มาเป็นสมาชิกจิตอาสา ร่วมมือกันดูแลช่วยกันฟื้นฟู สภาพร่างกายที่พิการไปแล้วบางทีไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้ แต่สภาพจิตใจที่ถูกฟื้นฟู ก็จะกลับเข้ามายืนหยัดเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ได้ในสังคมในชุมชนในหมู่บ้าน อย่างมีความสุข ตามอัตภาพที่เขาควรจะเป็น สิ่งนี้ล่ะครับทั้งศรัทธาทั้งสายน้ำใจแห่งความเมตตา จะนำพามาซึ่งปาฏิหาริย์ อย่างที่เราเห็น ใน เรื่องเล่าในวันนี้ครับ
พวกเราจิตอาสา พวกเรามาด้วยความเต็มใจ ก็จะทุกบำรุงทุกคนไข้ก็จะทุกบำรุงทุกคนไข้เขามาไม่ได้เราก็ต้องไปหา สูงอายุหรือคนพิการไปเยี่ยมถึงบ้านนะให้คำปรึกษา เจ็บตรงไหนเดินไม่ได้กี่ปีเจ็บตรงไหนเดินไม่ได้กี่ปีบำบัดให้ดีเดียวก็จะหายบำบัดให้ดีเดียวก็จะหายจิตอาสาสะโคนี่นะเขาไม่มาหาเราก็ไปเยี่ยมเองเยี่ยมเยียนละกันถึงบ้านเรือนเราเสมือนพี่น้องร่วมชายคาไม่นานหรอกนะฉันจะมาหาใหม่ ไม่นานหรอกนะฉันจะมาเยี่ยมใหม่ยังไงยังไงฉันก็จะมาลำบากแค่ไหนฉันก็จะมา สายยันตะวันเริ่มโผล่หมอสะโคแล้วเขานัดให้มาหาเมียผมมัวแต่งหน้าแต่งตา เมีย ผมว่าแต่งหน้าแต่งตาเร็วๆเข้านาเดียวจะไม่ทันรถเทศบาลละเข้ามารับส่งไม่ชมยงลงมาไวๆมาถึงสะโคผมก็ดีใจ มาถึงสะโคผมก็ดีใจโรงพยาบาลสะโคแม่ใหญ่โตจริงๆ